พ่อแม่เมียจุดธูปเชิญวิญญาณลูกชายแรงงานในอิสราเอลกลับบ้าน พ่อแม่เมียจุดธูปเชิญวิญญาณพงษ์พัฒน์สุชาติแรงงานไทยในอิสราเอลกลับบ้านเกิด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านเลขที่ 130 หมู่ 17 บ้านกระแชงเมืองใหม่ต.กระแชงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายสวัยสุชาติอายุ 55 ปีพร้อมด้วยนางไพรวรรณสุชาติอายุ 53 ปีและนางสาววรุณีดาวใสอายุ 30 ปีซึ่งเป็นพ่อแม่และภรรยาของนายพงษ์พัฒน์สุชาติอายุ 29 ปีแรงงานไทยชาวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบในประเทศอิสราเอลได้นำเอาดอกไม้ธูป6ดอกและเทียน2เล่มมาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณของนายพงษ์พัฒน์ให้กลับบ้าน ซึ่งพ่อแม่และเมียได้พูดบอกกล่าวเชิญดวงวิญญาณของนายพงษ์พัฒน์ให้กลับมาบ้านหาพ่อแม่ลูกเมีย โดยขณะนี้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกำลังนำร่างของนายพงษ์พัฒน์เดินทางออกจากกรุงเทพมายังบ้านที่ศรีสะเกษ ขณะที่นายสุกิจเหลืองสกุลไทย นายอำเภอกันทรลักษ์ได้ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านญาติพี่น้องของนายพงษ์พัฒน์หารือกันเกี่ยวกับการจัดเตรียมพิธีศพโดยจะจัดประกอบพิธีศพที่บ้านมีบรรดาญาติพี่น้องผู้นำหมู่บ้านมาร่วมกันจัดเตรียมงาน นายสวัยสุชาติอายุ 55 ปีพ่อของนายพงษ์พัฒน์กล่าวว่าตนและครอบครัวได้ทำการประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณของนายพงษ์พัฒน์ให้กลับมาบ้านตามความเชื่อของเขมรโบราณเนื่องจากเกรงว่าวิญญาณของนายพงษ์พัฒน์จะหลงทางไปที่อื่นพิธีนี้จะเป็นการบอกทางให้วิญญาณของนายพงษ์พัฒน์กลับมาบ้านของตนเองได้อย่างถูกต้อง ด้านนางสาววรุณีดาวใสอายุ 30 ปีภรรยาของนายพงษ์พัฒน์เล่าว่าจากกรณีที่มีการเสนอข่าวว่านายพงษ์พัฒน์สามีของตนโดนระเบิดคอขาดเสียชีวิตคาที่นั้นไม่เป็นความจริงจากการที่ตนและครอบครัวได้วิดีโอคอลคุยกับนายสุรัตน์สุชาติซึ่งเป็นพี่ชายของนายพงษ์พัฒน์และไปทำงานด้วยกันบอกว่าสามีของตนโดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่บริเวณลำคอด้านขวาเป็นแผลเล็กๆเท่านั้น แต่คาดว่าสะเก็ดระเบิดคงจะไปโดนอวัยวะสำคัญทำให้นายพงษ์พัฒน์เสียชีวิตคาที่ตนขอยืนยันว่านายพงษ์พัฒน์สามีของตนไม่ได้โดนระเบิดจนคอขาดแต่อย่างใด เพราะพี่ชายคือนายสุรัตน์ได้อุ้มร่างของนายพงษ์พัฒน์น้องชายนำขึ้นรถส่งไปยังโรงพยาบาลซึ่งนายพงษ์พัฒน์ได้เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ที่เกิดเหตุแล้วสภาพร่างกายของนายพงษ์พัฒน์ยังคงปกติทุกอย่าง คาดว่าศพของนายพงษ์พัฒน์จะมาถึงบ้านเกิดในเวลาประมาณ 20 นาฬิกาของวันนี้ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจะเป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิธรรมศพของนายพงษ์พัฒน์ในวันที่ 22 ตุลาคม 2566 ที่จะถึงนี้